กับงานที่มันแบบ
อะไรนะ งานใช่ไหมคะ
ใช่มันเริ่มกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงเวลามันเหมือนแบบ หลังจากโควิดใช่ป่ะแล้วเราก็คือได้ จริงๆอะ plan ของการเปิดตัวก็คือจะเป็น plan ตั้งแต่ ต้นปีแล้วล่ะแต่ว่าตอนเนี้ย มันกลายมาเป็นแบบตอนนี้หมดเลยนะคะก็คือติดกันหมดเลยอะไรเงี้ย
แต่ช่วงที่ผ่านมาคือได้พักอยู่บ้านหรือยังไงไหมคะช่วงที่แบบโควิด
จันทร์ถึงอาทิตย์
พีคอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปิดไปเรื่องนึงค่ะแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องจริงๆก็คือช่วงโควิดเราก็หยุดไปแป๊บนึงเนาะ
เออ อืม
ครั้งที่สองแต่ว่าครั้งนี้ก็คือยังถ่ายละครอยู่แล้วก็กลับมาถ่ายแบบปกติอะค่ะแต่ว่าก็จะมีมาตรการในการแบบ safe ด้วยอะไรเงี้ย
ตัวเราเองยังมีระแวงอะไรใดๆไหมคะ
ไม่ระแวง <laughs> ระแวงไม่มีงานมากกว่า <laughs> ใช่มากกว่าค่ะ
ถามเลยใช่ไหมอ่ะโอเค อ่ะพี่จอยมีเรื่องถาม
อุ้ยแรง
อันไหน
อ่ะมัน
<laughs> หัวเราะ
มีข่าวอักษรย่อนางเอกพอขายช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยคนก็
นาง
เออ
พุ่งไปเป็นพอพิงกี้
เป็นกี้ใช่ไหมพอก็เนี่ยแหละเพิ่งบอกมาอยู่ ขายช่วงล่างเหรอไม่ใช่เราหรอกเนาะ <laughs> ไม่น่าจะได้ขายอะค่ะอาจจะขายผิวมากกว่าตอนนี้นะคะ
อืม
ขายอะไรที่เป็นแบบ
ขาช่วงขา
ช่วงขาอะไรเงี้ยวันนี้ขายขาขายผิว
ขาเรียว เออ อืม
ขายช่วงล่างไม่น่าขายเพราะว่า เวลาของตัวเองก็คือไม่ได้ไปอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นข่าวที่ ต้องสืบกันจริงๆว่าเป็นใครแต่ส่วนเราอะไม่มี
จริงๆ พอได้ยินข่าวทำนองนี้มาไหมคะเพราะว่าเออหลายคนก็ตีความไปว่าพอแล้วก็นึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีนางเอกลูกครึ่งก็คือเราอีกแล้ว ที่ปาดหน้าเค้กรุ่น
เออ
เออ
พี่อ่ะก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเรา
เออ
เออ
อันนั้นก็เป็นข่าวเราอันนั้นอ่ะคือข่าวเราจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ปาดหน้าเค้กใคร
อืม
<laughs> อันนั้นคือเราเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะคะแต่ว่า อันนี้เนี่ยนางเอกพอก็พุ่งประเด็นมาที่เราแต่ไม่ใช่เรานะ
อืม
บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรา
จริงๆนอยไหมคะด้วยความที่ข่าวมันค่อนข้างจะเสียหายด้วยเออมันก็แรงอยู่
ก็แรงอยู่
ไม่ชิวแล้วมั้ง <laughs> ได้เจอกันทุกรุ่นแล้วมั้ง
เออ
พวกเราอะค่ะก็คือชี้แจงไปแหละใคร
อืม
ก็คงไม่มีใครอยากจะให้เป็นนางเอกช่วงล่างหรอก
เออ
<laughs> เพราะว่าจริงๆช่วงอื่นก็ยังดีกว่าช่วงล่างเนาะก็แต่ถ้ามันเป็นนางเอกคนอื่นที่เขาต้องช่วงล่างหรืออะไรเงี้ยก็เป็นวาระของเขาละกันเราส่วนตัวเราไม่มีค่ะ
อืมจะแบบเอาผิดคนที่คิดว่าเป็นเราหรือปล่อยข่าวโจมตีว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าอยู่มาตั้งนานแล้วแหละก็คือเป็นข่าวก็คือเข้าใจแหละก็ถ้าไม่ใช่ก็ชี้แจงไป
นอยไหมคะหรือซีเรียสไหมแบบโดนมอง
ไม่น่าจะเจออะไรที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วแหละแล้วก็ข่าวนี้ก็คือถือว่าแบบเบ้เบ้
เออ
เบ้เบ้
เหมือนเป็นช่วงที่กลับมาเจอมรสุมข่าวอีกรอบหนึ่งนะแบบงานก็เยอะข่าวก็เยอะตามมาด้วย
มันมาตามกระแสช่วงนี้ข่าวแรงหลายคนเนาะ เราก็อาจจะเป็นแบบเข้ามาเพราะว่าหายไปนานก็เขาก็คิดถึงก็ยังดีกว่าไม่คิดถึงเนาะ
เออ
นางเอกพออะไรคะอะไรคะ
เออ
<laughs> นางเอกพอก็อาจจะเป็นแบบอ่ะพุ่งประเด็นมาที่เรา ก็ถ้าเกิดใครพออีกตอนนี้ก็ต้องโดนนะ
เออ
<laughs> ก็ต้องมุ่งไปด้วยแล้วก็นะคะ
เราข้ามพวกคอมเมนต์แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยมายังไงบ้างคะแบบว่าอ่านมันไหมหรือว่าปล่อยมันไป
อืม
ปล่อยค่ะแต่ว่าบางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะ feed บางทีตอนนี้มันขึ้นมาเร็วมากนะคะพวก feed ข่าว เราก็กดเข้าไปบางทีก็กดบ้างไม่กดบ้างแต่ว่าถ้าเป็นเราบางทีก็อาจจะ เลือกดูบ้างแล้วไม่เลือกดูบ้างบางที negative บ้างก็อ่านไปก็แต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไร
เรียกว่าสตรองแล้วอยู่มานาน
อยู่นะ ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่ะ
เรื่องราวดีๆของเพื่อนสาวอย่างห
เพื่อนอย่าได้คุยกันไหมคะ
ยาดค่ะ อ่ะตั้งแต่ขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆพอตอนนั้นคือพอพิงกี้พอ
<laughs> ดีใจด้วย
น่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ทราบหรือยังไงคะ
หนูดีใจมากเลยนะ
เออ
เออ
หล่นแต่ง
ไม่หนูดีใจจริงๆเพราะว่าไปแล้วหนึ่ง <laughs> เขานำไปแล้วหนึ่งคือมันเหมือน เราเติบโตมาด้วยกัน3คนนะคะหยาดขวัญพิงกี้
อืม
แล้ว ในสถานะที่เพื่อน ได้มีความสุขได้ไปมีครอบครัวแล้วเนี่ยในฐานะเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็อย่างที่บอกกันว่าวัยอย่างเราเนี่ยควรจะแต่งงานมีลูกกันได้แล้วนะคะก็ทุกคนก็จะมาถามว่าเมื่อไหร่จะเป็นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่านำไปเลยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับหยาดค่ะก็
เออ เออ เออ
อืม
ตอนนี้หยาดก็น่าจะเร่งถ่ายละครแล้วก็ทำเขาเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อนเพื่อนก็คือนำไปสองเลยมีน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
บอก
ใช่
เออ
ยกกำลังสอง
ก็ ดีใจอ่ะเราก็รู้สึกว่า ความการเติบโตมาในวงการบันเทิงสำหรับหยาดและกี้แล้วขวัญเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเฝ้าเห็นการเติบโตของสองสามคนนี้นะคะก็ยินดีกับทั้งหยาดและน้องขวัญนะถ้าน้องขวัญในอนาคตมีแฟนแล้วก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเห็นน้องมีความสุขเห็นหยาดมีความสุข
อืม จริงๆได้มีโอกาสเจอกับแฟนของหยาดอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
เออเหมือนก่อนหน้าเขาก็ไม่ค่อยเปิดตัวอะไร
มีใครมาแนะนำ
ยังไม่
อย่างเงี้ย
ไหม
ได้เจอเป็นแบบคุยกันนะคะแต่ว่าเห็นในรูป
อืม
แล้วก็ดีใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจริงๆแล้วก็ถือว่าวัยอย่างเราก็ควรจะมีลูกแล้ว
อันนี้จริงๆคือทราบมาก่อนที่เขาจะขอหรือว่าอะไรยังไงไหม
ไม่ทราบเลยพร้อมกันกับทุกคนค่ะก็เซอร์ไพรส์แล้วก็กดส่งไปหาเพื่อน
อืม
วันนี้ยังไม่อ่านเลยน่าจะมีคนส่งไปหาเขาเยอะมากอะค่ะแต่ว่าก็ฝากไปบอกคุณแม่เขาด้วยว่าแบบ
อืม อืม
คุยกับแม่เขาก็บอกฝากบอกหยาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก่อนหน้ามีเคยคุยแบบอัปเดตความรักอะไรกับเขาไหมคะแบบ
อืม
ก็
ว่าแฟนเขาดูแลดีอะไรยังไง
เห็นส่วนใหญ่หยาดกับกี้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องความรักมากอะค่ะเจอกันก็คือนานๆทีแต่ว่าพอเจอกันก็คือจะไม่ค่อยได้คุยเรื่องรักแต่ว่าหยาดเขาจะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทเขาอะค่ะก็จะมีการพบปะของเขากลุ่มเขาจะแบบ hang out ด้วยกันแต่ว่ากับกี้เนี่ยไม่ค่อยได้ hang out กันบ่อยมาก
อืมแต่ก็แบบเจอกันก็ยังสนิทสนมอะไรกันเหมือนเดิม
สนิทสนิทสนิทค่ะก็ยินดีด้วยนะเพื่อนขอให้มีความสุขมากๆนะ
แล้วเราแล้วเราล่ะ
แล้ว พิงกี้อะ
ฮะ
แล้วเราล่ะ
ไม่รีบอ่ะ รีบไหมอ่ะ ไม่รีบไม่รีบ
พี่ไม่รีบพี่ก็ไม่รีบ
ไม่รีบนะ แล้วก็ ไอดอลเราก็มีตั้งหลายคนที่ 40 แล้วเขาก็ยัง happy ได้อะค่ะ หลายคนนะที่ยังไม่ได้มีลูก ยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็อาจจะเป็นโลกของคนที่ทำงานแล้วก็มีความสุข แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็น อาจจะเป็นทางเดินของเราอะค่ะอีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้เข็ดกับชีวิตแต่งงานใช่ไหมคะสำหรับตัวเรา
ไม่เข็ดหรอกค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคนได้แต่งงานแล้ว แล้วก็
อืม
ผิดหวังเรื่องความรักในความการแต่งงานก็จะมีมุมมองหรือว่าทัศนคติในชีวิตอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ถามว่ามีไหมมีบ้างค่ะ
อืม
จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้เนาะ
เยอะไหมคะเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะ เขินจังเลยอ่ะ
ก็จริง
อะไรนะ
มีที่คุยแบบ number one อะไรอย่างเงี้ย
ยัง ไม่มีค่ะ เป็นเราเลือกได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่า
คือมันจะต้องคิดเยอะในด้านไหนบ้างพอแบบสมมติจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่หรือจะมีครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดอยากจะมีใครแล้วก็เปิดตัวเลยเนี่ยก็ อาจจะเป็น แบบหยาดไปเลยก็ได้ <laughs> วันหนึ่งก็อาจจะแบบวันหนึ่งไปเลย แล้วก็มีความสุขแบบเป็นครอบครัวเลยนะคะ ถ้ามันมีนะ
อืม
แต่ถ้าวันนี้บอกได้เลยว่า ยังสนุกกับความเป็นแบบนี้อยู่
อืม อืม
ยังไม่ใช่สนุกความแบบนี้ มีความสุขกับการได้ทำงานแล้วก็ เป็นโสด
อืม
สบายใจกับการอยู่คนเดียวค่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามีความธรรมดาความธรรมชาติในแบบของเราที่ไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่า ไปยึดติดกับใคร
อืมคือถ้าสมมติเปิดตัวก็คือมีน้องค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
<laughs> ขออนุญาตอย่างงี้
ยัง
เอายังนะ
ก็วันหนึ่งละค่ะถ้ามีนะ แต่วันนี้เราบอกได้เลยว่า ทุกคนก็จะรู้ว่าเราทำงานหนัก
อืม โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Sorry
ไปหมดเร็วมาก แต่ต้องบอกว่าของมันหมดเร็วเพราะ
เออ
มันบริโภคกันทั้งบ้าน ทีนี้เนี่ยของหมดเร็วมันก็จะกลายเป็นทั้งครอบครัว ครอบครัวหนึ่งก็เป็น10กล่อง
เออ
แล้วทีนี้ของมันก็จะไม่มี เพราะว่าของขาดตลาด
เออ เออ
ใช่ไหมคะ
กล้องนี้มองตรงนะกล้องนี้
พี่กันนี้ครับผม1 2 3ขอบคุณครับ
พี่กล้องนี้นะ
กล้องพี่ยะเลยครับกล้องพี่ยะเลยครับ
กล้องนี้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 หนึ่งสองสาม
โอเคพี่ยะได้นะ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ เอามือบอกกัน
แนทได้ยังแนท
พี่ยะได้แล้วนะพี่ยะ
ขอเข้าข้างในด้วย
พี่ยะได้แล้วใช่ไหมพี่
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
และแน่นอนที่สุดนะครับ วันนี้พิงกี้ก็นะฮะเรียกว่ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเรเวียเต็มๆแล้วนะครับผม ถามอีกนิดนึงเราเห็นแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านี้มีใครทัก